ชี้เป้าเหรียญคิงนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ได้ลองกับเพื่อนๆในแชทไปแล้วนะฮะ ดังนั้นผมเลยนึกเหรียญออกแล้วแบบไม่มีปัญหาเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราคุยก่อนว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันมี damage อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเนี่ยลดเห็นไหมเมื่อเลือดมากกว่าเจ็ดสิบลด damage เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออแล้วก็ตรงนี้เมื่อโดนศัตรูที่โจมตีเกี่ยวกับ def อะเห็นไหมความเสียหายเพิ่มขึ้นเห็นไหมอันนี้มันมันก็ต้องโจมตีอยู่แล้วชัดเจนเนาะแล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อในส่วนของ เพิ่ม def หรือว่าเพิ่มโจมตีเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นทั้งหมดเลยดังนั้นโจมตีสี่ออฟออฟเหรียญนะโจมตีสี่มาแน่นอนนะครับในส่วนของเพิ่มพลังชีวิตก็มาครับหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ย จากที่ผมดูนะมันเป็นเลือดว่ะ ที่ที่ผมเห็นนะที่ผมเห็นนะเมื่อโดนซัดปิวเห็นบ้านแม่งเด้งเลือดแต่ที่เหลือเนี่ยมันไม่มีเกาะเลยเว้ยเกาะมันมีมันมันมันเป็นอันเนี้ย คือมันจะใส่เป็นเลือดหรือเกาะก็ได้อะถ้าให้ให้ผมตอบแบบนี้นะในส่วนของออฟเหรียญเนาะแต่ว่าทีเนี้ยเรามาคุยกันว่าออฟเหรียญเป็นยังไงใช่ป่ะหนึ่ง ตีสี่เกาะสี่เลือดหนึ่ง สองตีสี่เลือดสี่เกาะหนึ่งได้หมดได้หมดนะครับไม่ไม่ผิดนะหรือว่าจะใส่แบบ อาอย่างตีสี่เลือดสามเกาะสองหรือก็ได้นะครับติดติดไว้อะก็ได้หรือว่าเอาเกาะสามเลือดสองแล้วแต่วิเคราะห์เอาเองเอาละแต่ทีนี้เราจะมาบอกถึงออฟเหรียญนะครับซึ่ง อันเนี้ยเป็นเซตแรกที่เล่นได้เหตุผลเป็นดังนี้นะครับเนื่องจากแผ่นนี้มันเป็นนิกะและนิกะเนี่ยสีอะไรเขียวธาตุอะไรเอ้ยเอ่อธาตุถ้าพูดผิดธาตุเขียวใช่ป่ะ แล้วก็เป็นเอ่อออฟอะไรเอ้ยพูดผิด <laughs> เป็นสายอะไรนะครับ หมัดโล่วิ่งก็วิ่งอยู่เอ้ยเป็นโล่ไงตอนแม่งอยู่ธงอ่ะดังนั้น ตีท่าที่เสียเปรียบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตีสายโล่ตอนอยู่ในธงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แม่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยเลยคือเซตนี้มึงโดนเต็มๆครับแล้วก็ในส่วนของพี่น้องบุญธรรมเนี่ยมีอ่าเพิ่มความเสียหายอีกด้วยเมื่อมีเพื่อนอยู่ในทีมนะครับเช่นคุณอยู่ธงที่สองนี่กะอยู่ธงสามใช่ป่ะ skill สองใส่แม่งเลยไกลแบบไกลๆอ่ะ โดนมึงโดนบอกเลย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมึงบวกบวกขึ้นไปอีกแล้วก็เป็นโล่แพ้สีอีก ยี่สิบมึงบวกไปอันดับต่อมาครับถ้าธงน้อยกว่าถ้าธงน้อยกว่าเอาไปอีกสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมึงไม่ตายมึงก็บ้าแล้ว <laughs> ครับมึงตายบอกเลยมึงตายตายยังเขียดอันนี้คือเซตแรกนะครับแต่ว่าเหมาะสำหรับเอ่อคนทำโยกเช่น ผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือโยกหมัดของผมนะครับเห็นปะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือโยกหมัดที่ผมทำเอาไว้แต่ว่าอาจจะใส่ไม่สุดนะครับเพราะไม่มีออฟ <laughs> จบจบครับตรงนี้ ในอ่าอันนี้เหรียญเซตต่อมานะครับสามแชงครับเดี๋ยวมีบางคนงงเฮ้ยได้เหรอวะได้ทำไมล่ะอ่ะดูนะ เนี่ย ค่าเสร็จย่น skill สองค่าเสร็จย่น skill หนึ่งซัดปิวไอเหรียญซัดปิวมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ใส่ให้ครบเฉยๆใส่ให้ครบเฉยๆนะครับ ต้องคุยกันว่าเหรียญเส้นนี้มันดีตรงไหนยังไงผมบอกว่าเล่นได้แค่ patch นี้เท่านั้นเพราะ patch เนี้ยมันทำมาเพื่อฆ่านิกะล้วนๆหมายความว่าฆ่ายับยับนะครับพอคุณฆ่ายับยับเนี่ยหมายความว่า เซตเนี้ยเล่นได้อีกนานจนกว่าตัวละครนี้จะไม่ฆ่ายับยับ งงไหม ถ้าตราบใดที่มันไม่ฆ่ายับยับเมื่อไหร่เปลี่ยนไปใส่เซตนี้ได้เลย เคลียร์นะเคลียร์นะถือว่าผมบอกเส้นทางให้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่เซตนี้ใส่เซตนี้อย่างเดียวแล้วทำโยกทีเดียวได้ไหมได้ ได้อยู่แล้วแต่ถ้าใครใส่เซตนี้คำแนะนำคือใส่พวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบบโง่ๆเล่นไปเลยหรือเหรียญ re-rank หนึ่งร้อยหกสิบก็ได้ไม่ผิดไม่ผิดโอเคนะ แล้วก็ในส่วนของอันดับต่อมานะครับอันนี้เป็นเอ่อเซตใหม่เซตใหม่นะครับ ไคโดครับ ซึ่งเซตเนี้ยใส่ได้หลายแบบหลายแบบย้ำดีๆหลายแบบนะครับแบบแรกคือแบบนี้ แบบที่สองเดี๋ยวไปที่กลุ่มร้อยอสูรนะครับแต่เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนในส่วนของเหรียญเนี้ย แบ็กมาเรีย ได้เหมือนกันนะครับเช่นสมมุติคุณอยู่แถวสองแนวเล่นแถวสองอ่ะงงป่ะเวลาเอ่อ อยู่ธงอะไรนะเอ้ยเวลา skill cooldown อ่ะ ก็อยู่ธงซะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ล่อไปอะไรอย่างเงี้ยได้ครับหรือจะใส่คิงก็ได้ มันอยู่ที่คุณแนวบูหรือเปล่าถ้าแนวบูอันนี้ได้เพราะว่า skill หนึ่งแม่งย่นยับยับส่วนบางคนบอกอ้าวไม่มี skill สองบ้างเหรอใช่ครับเหรียญย่น skill สองไม่มีครับมีแต่หนึ่ง แต่แค่หนึ่งอะ เลื่อนนิกะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตายครับทีเดียวดับ ดับย้ำดีๆดับนะครับ skill หนึ่งทีเดียว นิกะดับ <laughs> ครับเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดับทันทีนะครับผมเลยบอกเอออะไรเงี้ยพอฆ่าเลยเสร็จก็ย่น skill หนึ่งด้วยนะครับอันนี้เคลียร์เนาะอันดับต่อมาครับสามไคโดครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าได้นะครับคือมันอาจจะไม่เหมาะเหรียญเนี้ยผมเลยอยากให้เปลี่ยนเป็นเหรียญเมื่อเมื่อกี้ดีกว่าเอาเป็น ไคโดอีเวนต์ดีกว่านะครับก็เส้นเหรียญของคิงเนี่ยจะมีเป็นเพียงเท่านี้ส่วนผมก็ถามว่าเอาสามโบอาได้ไหมได้สามคาตาคุริได้ก็มันเป็นสายหมัดครับผมดังนั้นใส่ได้ไม่ผิดไม่ผิดอันนี้ถือว่าเป็นการชี้เป้าเหรียญให้แล้วนะครับส่วนที่เหลือก็ ลองคำนวณวิเคราะห์ดูแล้วกันส่วนออฟเหรียญเนี่ย พูดยากเพราะอยู่ที่คุณมีออฟหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่าจะทำจริงๆมันต้องทำสองเซตนะครับเช่น ตีสี่เลือดสี่เกาะหนึ่งกับตีสี่เกาะสี่เลือดหนึ่งมันต้องทำสองเซต ต้องทำอยู่แล้วอย่างอันเนี้ยผมผมผมก็มีสองเซตใช่ป่ะเนี่ยเลือดสี่เกาะสี่ นะครับอย่างในส่วนของสายโล่แม้ว่ามีย่น skill หนึ่งอ่ะแต่ผมก็มีสองเซตอยู่ดีเห็นป่ะเนี่ยมีมีทั้งเอ่อเลือดเห็นป่ะเลือดกับเกาะกับเลือดแล้วก็เอ้ยกับตีกับเกาะ มันต้องมีสองอย่างอยู่แล้วอะครับยังไงมันคุณต้องทำสองเซตอะเอาว่ากันง่ายๆเหอะแต่ว่าใช้ทรัพยากรให้น้อยสุดเท่านี้ก็โอเคละอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับคนที่ เล่นคิงและถามว่าใส่เส้นเหรียญไหนดี จบแล้วเนาะ